หัวไชโป๊วผัดไข่ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดหัวไชโป๊วผัดไข่ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ วัตถุดิบหัวไชโป๊วค่ะ ต้นหอมหั่นซอยไว้แต่งหน้าค่ะ กระเทียมสับหรือว่าตำหยาบๆก็ได้เด้อค่ะ ไข่ไก่ค่ะพี่น้องจ้า วัตถุดิบของเฮานะคะเนาะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดี น้ำตาล ซอสหอย ซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยค่ะ อันดับแรกแม่น้องวุ้นสิผัดไข่พักไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ไปค่ะ มาค่ะ อันดับแรกตั้งกระทะน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็สิเอาไข่ลงไปผัดเลยจ้ะ เอาลงไปแล้วก็คนแบบนี้จนไข่สุกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนไข่ของเราสุกค่ะ เมนูนี้แม่น้องวุ้นก็ว่าแม่นเฮ็ดดู๋แล้วล่ะจ้ะ สูตรแม่น้องวุ้นคือผัดไข่พักไว้ก่อนนะคะเนาะ ไข่ของเรามันจะสิเป็นชิ้นค่ะ นี่ค่ะ ผัดจนได้ไข่สุกแล้วก็พัก ตักขึ้นพักไว้นะคะ ก็จะได้ไข่เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ตักขึ้นพักไว้เลยจ้า เฉพาะไข่ก็น่าทานแล้วค่ะ ค่ะ เราเอาไข่ลงไปผัดพร้อมกันกับหัวไชโป๊วนะคะ มันสิเฮ็ดให้มันเป็นน้ำค่ะ ไข่ก็สิบ่เป็นชิ้น นี่ค่ะ เราก็จะได้ไข่ เฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า มาจ้ะ ก็ใส่กระทะเก่าที่เราผัดไข่ว่างหั้นล่ะค่ะ เติมน้ำมันนิดนึงค่ะ แล้วก็เอากระเทียมค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็นำหัวไชโป๊วค่ะ ลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนหัวไชโป๊วกระเทียมหอมดีนะคะ ก็สิปรุงเลยค่ะ ปรุงเลยจ้า ผงชูรสจ้ะ รสดีค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ เพราะว่าหัวไชโป๊วมีความหวานอยู่แล้วเด้อจ้ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นี่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ผัดจนเข้ากันดี เฮาก็สินำไข่ที่เราผัดพักไว้นะคะ มาเทใส่เลยจ้ะบัดนี้ มาค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า ไข่เน้นๆ ชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้ะ แล้วก็ผัดพี่น้อง หัวไชโป๊วน้อยกว่าไข่เด้อพี่น้องจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือสูตรของแม่น้องวุ้นนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ ไข่ของเราก็จะเป็นชิ้น ยามกินก็ตักชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง บ่เละ บ่เป็นน้ำ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ บัดนี้ เตรียมถาดของเรามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ หัวไชโป๊วผัดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะ หัวไชโป๊วผัดไข่ค่ะ นี่ค่ะ แต่งหน้าด้วยต้นหอมหั่นซอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับหัวไชโป๊วผัดไข่ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ได้หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ